พอนะครับ 5 4 3 2
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะนำเสนอวิธีการใช้กู้ดินนะครับกู้ดินประกอบด้วย7อย่าง8ชิ้นตามที่เห็นนี้ครับตัวแรกเนี่ยก็คือมีผงอีเน่า2ถุงกับไบโอ1ขวดตัวนี้ก็ตัวฉกาจนะครับนี่คือตัวจุลินทรีย์นะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวโปตัสอะมิโนนะครับแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นถุงแต่เดี๋ยวนี้เราพัฒนาการใหม่วิวัฒนาการมันก็เป็นน้ำนะครับหลังจากนั้นเราก็ยังมีเหม็นเน่าเหม็นเน่าเอาไว้ทำไมครับก็คือปรับปรุงดินอีกทีก็เป็นจุลินทรีย์อีกตัวหนึ่งสำหรับในการใช้นะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือเน่าสลายสิ่งที่อยู่ในดินเนี่ยเราต้องสมควรที่จะเน่าสลายมันนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือตัว เนี่ยครับน้ำหมักตัวนี้มันมีประโยชน์มากเลยนะครับก็คือสิ่งของที่มันเขาเรียกว่าธาตุอาหารธาตุอะไรต่างๆนะมันอยู่ในนี้หมดครับธาตุอาหารนะครับถึงบอกเกษตรกรครับทำไมเราถึงต้องมีถึง8ตัวเนี่ยครับเกษตรกรครับตัวสุดท้ายคือตัวดี นะครับคือหัวเชื้ออาหารจุลินทรีย์นะครับแล้วก็หัวเชื้ออาหารตัวที่มันมีประโยชน์ต่อดินนะครับวันนี้เราจะทำการวิธีสาธิตให้ดูว่าการกู้ดินนั้นเป็นยังไงกู้ดินเนี่ยก่อนอื่นนะครับคุณนำน้ำ200 ลิตรมานะครับแล้วก็จัดการเลยครับแล้วก็ฉีกพวกเนี้ยลงไปเลยครับนี่ไงนี่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าเป็นไงนะครับนี่เราจะให้ลงดูนะครับนี่คือ1ถุงนะครับนี่ท่านผู้ชมครับเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคนนะครับเนี่ยขั้นแรกเนี่ยเราลงไปแล้วนี่นั่นคือวิธีการใช้กู้ดินนะครับ2ถุงกับ1ขวดเนี่ยลงไปเลยนะครับฉีดทุกๆครั้งแรกเนี่ยเราก็จะให้ประมาณสัก7วันครั้ง7วันครั้งละ15วันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเราถึงบอกนะนี่เราก็ลงไปเลยครับเดี๋ยวเราก็คนนะครับหลังจากนั้นเราก็ฉีดนะครับเดี๋ยวดูครับเวลาฉีดยังไงท่านผู้ชมครับนี่1ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกตัวนะครับ นี่ไบโอเราใส่ให้หมดเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับมันไม่มีพิษไม่มีภัยครับนี่ไบโอนะครับก่อนใช้นะครับทุกครั้งนะครับให้ท่านผู้ชมครับเขย่านิดนึงแล้วก็ใส่ไปนี่ครับนี่ ตัวไบโอตัวนี้ทำให้ดินคุณเนี่ยมันนิ่มลงนะครับดูน้ำสีดำอย่างนี้นะครับก็นะครับเราใส่ไปนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ฝากเกษตรกรไว้ว่า เป็นไงโปตัสก็คืออาหารของจุลินทรีย์อีกทีหนึ่งนะครับสามารถใส่ไปได้เลยเนี่ยครับโอเคเนี่ยเขย่าลงไปเนี่ยเห็นไหมสีดำๆอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมครับไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับมีปัญหาอย่างเดียวครับว่าต้นไม้ของคุณเนี่ยจากตายมันจะฟื้นกลับมาก็บอกท่านผู้ชมทางบ้านทำไมเราถึงต้องมีถึง7อย่าง8ชิ้นเพราะอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมนี่เราใส่ไปเนี่ยทุกอย่างเข้มข้นหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการฉีดนะครับรอบๆโคนต้นนะครับวิธีการฉีดง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าฉีดยังไงมั่งอะไรมั่งเนี่ยถึงบอกท่านผู้ชมทางบ้านครับไม่มีอะไรที่มันเด็ดกว่านี้แล้วครับเราก็ใส่ทุกตัวครับนี่น้ำหมักเราใส่หมดนะครับนี่ครับนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเราใส่น้ำหมักแล้วเห็นไหมฮะเรียบร้อยวิธีการทำเนี่ยมันง่ายมากสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านครับเน่าสลายจะใส่ละหมดแล้วครบแล้วสำหรับเนี่ย นี่คือจุลินทรีย์นะครับแต่ต้องได้ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับว่าเป็นยังไงครับนี่หัวเชื้อนี่ตัวดีนะครับของเรานะครับใส่ไปหลังจากนั้นเราก็คนนะครับนี่ถึงบอกท่านผู้ชมครับเราต้องเขย่าก่อนนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันจะอยู่ในนอนก้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยแล้วฮะเห็นไหมเราก็นอนก้นเนี่ยเราก็เทไปเลยเทไปเขย่าเขย่าเขย่าทุกครั้งเนี่ยเราต้องเขย่าอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับคือถ้าไม่เขย่าเนี่ย เขาบอกแล้วก็ไม่เป็นอาหารของจุลินทรีย์เนี่ยเราก็ต้องเขย่าให้มันออกมาเนี่ยมันถึงจะได้ผลนะครับบางคนเนี่ยเห็นไหมเป็นก้อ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 นเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันเป็นอาหารครับอาหารมันสามารถตกผลึกได้นี่คือวิธีการสาธิตนะครับในการผสมกู้ดินนะครับหลังจากนั้นเราก็คนเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการฉีดกันว่าฉีดนั้นเป็นยังไงนะครับนี่คือการคนเลยครับเอาคนเลยครับนี่วันนี้เรามีมือระดับพระการนะครับว่าเป็นยังไงคนเนี่ย คนให้เข้ากันนะครับหลังจากนั้นเราก็ปั๊มแล้วก็ฉีดเลยเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการฉีดกันว่าฉีดยังไงมั่งนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับว่าวิธีการฉีดเราฉีดยังไงฉีดยังไงนี่คือวิธีการสาธิตการใช้กู้ดินนะครับท่านผู้ชมครับดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับกู้ดินกู้หนี้กู้สินด้วยชุดกู้ดินถึงบอกนะครับมันมีประโยชน์มากใครที่ดูอยู่ชมอยู่นะครับไม่ว่าต้นไม้ของคุณเหี่ยวเฉาหน้าตายยืนตายคาต้นยังไงคุณก็ลองดูนะครับว่ากู้ดินของเราเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนนะครับ
เฮียสรุปให้อีกทีเมื่อกี้ไม่มี ไม่เสร็จ 5 4
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่
5 4 3 2
นี่นะครับชุดกู้ดินนะครับวิธีการผสมชุดกู้ดิน8อย่าง7ชิ้นเนี่ยคือต้นไม้คุณเหี่ยวเฉาเน่าตายอย่าลืมนะครับยืนตายคาต้นเนี่ยคุณลองปรับปรุงด้วยกู้ดินก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาหนักๆคุณต้องใช้ อีต้นกับอีกันนะครับผสมลงไปก่อนราดไปก่อนเพื่อให้รากมันทำงานก่อนเพราะตอนนี้รากมันเน่ารากมันมีแบคทีเรียเยอะรากมันมีเชื้อราหรือรากมันป่วยนะครับเราหลังจากนั้นประมาณเราใช้ประมาณ2ครั้งพอวันที่7เราใช้กู้ดินอย่างนี้ครับวิธีการผสมกู้ดินแล้วลองดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นวันที่8คุณฉีด3อัศวินนะครับ3อัศวินรออยู่แล้ว3อัศวินทางใบนะครับในเทปนี้เนี่ยคุณจะรู้หมดเลยว่าอะไรคืออะไรนี่คือวิธีการใช้กู้ดินก่อนนะครับใครอยากเขาเรียกว่ามีปัญหาอะไรสอบถามได้ตามหมายเลขข้างล่างนี้หรือสอบถามสั่งซื้อได้นะครับชุดกู้ดินก่อนกู้ดินกู้หนี้กู้เสียคุณกู้ทุกอย่างด้วยชุดกู้ดินคุณมีเงินแน่นอนรับประกันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินนะครับ โอ้โห